พี่น้องอสสสมครับคลิปนี้มีประโยชน์มากนะครับสำหรับพี่น้องอสสสม คนที่ตั้งใจใฝ่รู้นะครับเรียนรู้กองทุนกปทของสปสชกันนะครับเรียนฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายได้เกียรติบัตรด้วยเกียรติบัตรออนไลน์นะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับหมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะ กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นนะครับ มีคู่มือการสมัครเรียนหลักสูตรการเรียนรู้กองทุนกปทของสปสชนะครับ มีการดาวน์โหลดคู่มือการสมัครเรียนด้วยเดี๋ยวหมอชาติวางลิงก์ไว้ให้นะครับ และก็หลักสูตรต่างๆนะครับซึ่งสปสชเนี่ยเขา มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ จะให้ ทุกๆท่านนะฮะได้มาเรียนรู้การทำโครงการการเขียนโครงการพี่น้องอสสอสมก็คงจะเคยเขียนโครงการแล้วใช่ไหมครับ อยากเขียนโครงการขอรับงบประมาณกองทุนสปสช ให้โดนใจและถูกต้องนะมีเทคนิคการประเมินการกำกับติดตามงานนะครับ มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะครับพร้อมให้กับ พร้อมให้พี่น้องได้เรียนรู้กัน สมัครเลยนะครับที่ลิงก์นี้เลยนะ หมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวเรียนจบมีใบเกียรติบัตรออนไลน์ให้ด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับพี่น้องครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อเรามีมือถือมีคอมพิวเตอร์นะครับก็สมัครเรียนกันได้เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นความรู้ที่มีประโยชน์มากเพราะว่าพี่น้องอสสสม จะต้องนำไปใช้นะครับไปเขียนโครงการขอรับงบประมาณสำหรับปีนี้นะฮะเราก็ดูเป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะครับปีหน้าเราก็เขียนของบประมาณจากท้องถิ่นได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาล หรือว่ากรุงเทพมหานครเมืองพัทยาต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเขียนของงบประมาณ มาทำงานด้านสุขภาพหรือทำงานด้านอื่นๆนะครับ ที่ พี่น้องมีความตั้งใจนะครับแล้วก็จะพัฒนาหมู่บ้านชุมชนของตนเองนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ กดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องและก็เป็นสิ่งดีๆหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ